เส้นจับ พิเศษ
ก็ใช้เสียงเหมือนกับกลางเลย
พิเศษรวมเลยฮะ รวมให้อิ่มให้แน่นพุงเลยฮะ ทั้งวัน
เอาแบบทั้งวันนะพี่บี
เอาแบบทั้งวันนะ พิเศษเลยนะ อันนี้เนื้อเปื่อยเหรอ ฮะ
มีมี
เอาเอานั้นจับแล้วผมเอาเกาเหลาเปื่อย
ได้
อีกชามนึง
จับพิเศษเนาะ
ดูที่จะตาเหลือกไหม
จับพิเศษ
จับพิเศษ จับพิเศษเกาเหลาเนื้อ
แล้วเกาเหลา เกาเหลาเปื่อย
เนื้อเปื่อย โอ้ย ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง ตีนไก่
ย้อนอ่ะ หั่นไม่ได้ ใช่ใช่กูหั่นไม่เป็นไงย้อน
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
เอางี้หน่อย กินโจ๊กบอกกินแกงฉู่ฉี่ก็หมอแล้ว
น้ำก็มาจากบริการตนเองได้ ฟรี นี่เลยครับ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ต้นมะม่วงในตำนานเจ้าเก่ากว่า สิบห้าปี พวกเด็กมอเด็กมหาลัยนเรศวรนะครับ ตั้งแต่ทุ่งท่าโพทุ่งโพ ตอนนี้ก็จะมีเมนูเส้นเล็ก เส้นใหญ่ มาม่าไวๆหมี่เหลือง หมี่ขาววุ้นเส้น เมนูเครื่องก็จะมีหมูหมักตับ เนื้อเปื่อย เนื้อสด ลูกชิ้นหมู เนื้อตีนไก่ เครื่องในหมูสับ หมูแดงเลือดลอยน้ำ แล้วก็กากหมู อ่าสี่สิบบาท พิเศษห้าสิบ โอ้โห ลูกชิ้นลอยน้ำสามสิบบาท เกาเหลาใส่ถุงห้าสิบบาท ซุปกระดูกสามสิบบาท ตีนไก่ลอยน้ำสามสิบบาท ตีนไก่ลอยน้ำห้าสิบบาท เกาเหลาเนื้อเปื่อย ข้าวเปล่าห้าบาท รวมทุกอย่างสี่สิบห้าสิบ โอ้โห เจ้าของเสิร์ฟเองเลย <laughs> กินตั้งแต่เรียน
อ๋อ
ครับ นี่เลย นี่จะเป็นเนื้อเปื่อยเกาเหลาแล้วก็เป็น จับเส้นจับ รวม บรรยากาศร้านก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่กว้าง โอ้โห สุดยอด อันนี้ยังใหม่ๆเลยนะ เรามาปฐมฤกษ์เราแพนด้าก็มาจองคิวไว้ก่อนแล้ว กินกันเลย มาชิมกันเลย ชิมก่อนปรุง อื้อหือ เนื้อไม่คาว อื้อหือ อื้อหือ น้ำหอมมาก ขนาดยังไม่ปรุงนะเนี่ย คนชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบหวานก็ปรุงเลยครับ อื้อหือ เครื่องปรุงใครจะชอบถั่วลิสงก็ได้นะเนี่ย รวมต้มยำ นี่เราใส่ไปหน่อย ต้มยำ ต้มยำ สองช้อนครับผมสูตร ยามเช้าสดชื่นเสมอ นี่หลังอย่างละช้อน พริกดองอย่างละช้อน พริกป่นอย่างละช้อน เรียบร้อย อืม <coughs> มันก็จะสะใจแบบนี้นะ เห็นไหม กินตีนไหมครับ กินตีน กินตีนไหมครับ ดูไส้ ดูไส้ อือหือ อือหือ อืม ชอบมาก ไม่คาว สะอาด ร่อน ตอนนี้ดูดๆแล้วปุ๊บเลย มุมนี้ก็คือวิวดีครับ น้องๆเขาสาวมานอนแล้วจะขับผ่านไป มหาวิทยาลัยด้านหลังนู้น ข้ามสะพานไปทางนู้น ก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวต้นมะม่วงเพราะมันจะมีอยู่ต้นมะม่วง ห้ามโค่นนะถ้าโค่นหาร้านไม่เจอเลยนะ พวกกระดูกเขาก็จะมีตะกร้าให้ใส่ด้านล่างนะครับ มีทุกโต๊ะเลย ทุกโต๊ะ ก็คือไม่ต้องกลัวครับ คายทิ้งที่ตะกร้านี้ได้เลย โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้โห เลือด อื้อหือฉ่ำๆ เนื้อ เป็นเตาฟืนด้วยนะ ขายแบบโบราณแบบสิบห้าปีอะ คนเก่าคนแก่ครับ ท่าโพท่าโพอบตท่าโพ แซ่บ พอดีมีโอกาสมาส่งกาแฟตรง จุงนางว่าจะเลี้ยวไปกินจุงนางยอง เจ้าถิ่นไรเดอร์จะพาไปกินจุงนาง อืม จุงนางก็มองแม่น้ำน่าน ดูเนื้อ คอเนื้อใครใครสายเนื้อนะ เนื้อเปื่อย ไม่คาวไม่เหม็นเปื่อยมาก แล้วมันไม่ได้กลิ่นมันได้กลิ่นควันฟืนนะ โบราณเลย น้ำไม่ไม่ข้นมาก กินแล้วไม่แสบคอ ย่อยยาวๆสิบกว่านาทีเด้อ ถ้าใครไม่ชอบเส้นก็ สั่งเกาเหลากินเล่นๆอย่างเดียวก็ได้ อื้อหือ สุดยอด นี่เป็นเส้นจับ อืม แป้งไม่ติดกัน เคี้ยวแบบหลอดใครหลอดมันอะ ปกติบางเจ้านี่ มันจะเยิ้มน้ำแป้งที่อยู่ในหม้อแป้งหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรนะเส้น จับอะ มันจะเป็นหลอดใครหลอดมัน อืมหือ ไข่ไข่ไข่ เป็นไรเดอร์นี้มันก็ดีอ่ะ รู้ว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อย รีวิวได้ทุกร้าน อือหือ ของดี signature ของมอนอยนะ ถ้าใครมาไม่รู้จักนะ ตีตาย โอเค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เมนูต่อๆไปกับเจ้าถิ่นแซ่บไลฟ์กับเจ้าถิ่นท้ายลองชีวิตแบบสามร้อยหกสิบองศากับเจ้าถิ่นไรเดอร์ มีโอกาสส่งอาหารแล้วก็รู้ว่าร้านไหนอร่อยๆ นำเสนอครับ ผมตัด GrabFood กับ ตัว ไลน์ แมน นะ แพนด้าแพนด้าไม่ได้สมัคร มันต้องทำงานเป็น พาร์ทไทม์เอ้ยเป็นเวลาไอ้อย่าง Grab กับ ไลน์ แมน ก็ทำงานแบบ พาร์ทไทม์ได้อันนั้นต้อง full-time เป็นกะ เช้า บ่ายเย็นนะ ผมเป็นพนักงาน เพราะเขาได้เงินเดือนด้วยไงตายตัว ขอบคุณครับที่ติดตามเจ้าถิ่นแซ่บไลฟ์กับเจ้าถิ่นท้ายลองพิษณุโลก ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ต้นมะม่วงมอนมหาลัยนเรศวรพิษณุโลกท่าโพทุ่งโพท่าโพ นี่แหละ บรรยากาศชิวๆ แบบชาวบ้านชาวบ้านสวัสดีครับ อืมเนื้อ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  อืมเนื้อสด เนื้อเปื่อย ว้าวอย่าอิจฉานะจ๊ะ บ๊ายบาย แซ่บหมด พุงกลาง นี่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ กับเจ้าถิ่นท้ายลองครับ ว่าจะเอาลงเจ้าถิ่นแซบไลฟ์ไม่ทันแล้วเอาลงเจ้าถิ่นท้ายลองก่อนเด้อ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจ้าถิ่นท้าให้ลอง